อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาวทุกคนด้วยนะจ๊ะนี่ก็ผมเอเดอีกเช่นเคย โอเคครับผมก็มาจับเป็น Quillen นะครับตานี้ เล่นป่านะเฮ้ยโดนเวทละ ชิปหายละ บูกู มาเลยโอ้โหนาคอส เฮ้ยมันสมัยอ๋อมันสมัยแย่งผมได้แสดงว่ามันยังไม่ได้ไปเอาเลสปะ เพื่อนเพื่อนไปดูเลสหน่อยดิ ไป เออสวย แตกไปดูเลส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  ไป น้ำหน่อยโอเคแจ๋ว ต้องเอานะครับเขาเอาบูเราไปนะแต่ดีตัวเราไม่ต้องใช้บูนะครับ ไม่ต้องใช้ฟ้านะ โอเค เพื่อนได้ไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็วันนี้จะมาเล่น Quillen นะครับผมจะมาแนะนำหรือ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับสำหรับสไตล์ส่วนตัวของผมนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้รอก่อนนะครับ ยังไม่เข้านะทุกคนไม่มี ulti นะครับรอเคลียร์ wave กับเพื่อนแล้วก็ไปฟาร์มต่อนะ หรือรอมังกรก็ได้นะครับ ช็อตแบบนี้เราไม่เข้านะถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยมันไม่ถึงตัวอยู่แล้วนะเดินเข้าไปโง่ๆก็คือตายนะครับ Quillen นะไม่มีส stun อะไรทั้งนั้นนะครับ key หลักคือ ulti ถ้าหนีไม่ได้จบนะครับ โอเค รอนะครับไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นตามสถานการณ์เลยนะครับ คือถ้าเนี่ยเป็นจังหวะแบบเนี้ย เรารู้ตัวว่าไหลไม่ได้ไม่ต้องเล่นนะครับ Quillen มันต้องเล่นจังหวะ last shot นะทุกคน ต้องแอบให้มิดที่สุดนะครับเข้าจังหวะที่แบบไม่มีใครเห็นนี่จังหวะเนี้ยผมเอา มาเลยแตกหนึ่งเฮ้ยโอ้โห แล้วกูโดนเวเลส stun แม่งสกัดดาวรุ่งกูคนกำลังจะเกิด โดนเวเลสคุมกำเนิดซะก่อน มาครับผมก็ฟาร์มกันต่อเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมากับโจ๊กเกอร์นะครับก็จับ2นะ มาครับผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเหมือนเดิมนะครับผมเป็นวอลบูทนะรองเท้าตีเร็วคือผมชอบนะครับส่วนตัวผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันฟาร์มไวนะ มันไวจริงทุกคนมาเลย มาเลยนาคอสก็คือมันจะไวนะครับมันจะเก็บ stack แบบว่า เขาเรียก stack ไงมัน <laughs> พูดไม่ถูกอ่ะคือมันจะข่วนได้แบบ มากกว่ารองเท้าพวกต้านซีซีนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้เอาก่อน เอาก่อน2ตัวต้องมา2ตัวต้องมาแล้ว1ไปเฮ้ยโอ้โห ครบแล้วนะอ่ะโอเคครับไม่เป็นไรนะ อย่างนี้เราก็แอบไปเลยนะครับเขาจะไม่เห็นตัวเราแล้วนะเราโดดเข้ามาปุ๊บเขาก็ไม่เห็นตัวเราแล้วนะครับเขาไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวจังหวะอย่างเงี้ยนาคอสผมว่านาคอสเขาต้องมากันอยู่แล้วหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวอื่นมาแล้วเห็นปะ รอนะครับเอาดิ เอาดิ สวย โอเคครับ แจ๋วไปได้บอมปะไม่น่าจะได้ปะเฮ้ยผมว่าได้ปะ ผมว่าได้ผมว่าได้ ไม่ได้ก็เกือบได้ โอเคได้ลิน เอา มาเด แตกไปในเวน เป็นไงล่ะ โอเคแต่ตอนนี้ mage ผมมันเป็นเซฟีล่าดิทุกคน คือผมยังนึกภาพไม่ออกเลยเนี่ยช่วง late game เนี่ยอยากรู้จริงๆนะว่ามึงจะกันบ้านยังไงวะ <laughs> แล้วทีมเราเป็นตัวแบบไม่ใช่ตัวอะไรดีๆมากเลยอะมีแค่แพนด้าที่ดูทรงว่าดีนะครับแพนด้ากับ โจ๊กเกอร์นะที่เหลืออย่างตัวผมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สามารถ แบกได้นะครับมันทีมมันพึ่งพาเราไม่ได้นะเราต้องพึ่งพาทีมนะครับตัวละครเรานะ โอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคน คือเราต้องมีของนะ Quillen นะครับได้คีสักชิ้นหนึ่งก็ยังโอเคนะตอนนี้เราได้โซลิเวอร์มาแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะขึ้นเป็นคีนะครับผมคีใหญ่เลยนะ โอเคครับ ก็จังหวะนี้เฮ้ยต้องเก็บได้ เล่นเล่นครับเพื่อนเล่นครับ เล่นครับน้องๆมาดิแตกหนึ่ง ไปไหนละน้องเฮ้ยลีเลียอีกตัว โอเคไม่เป็นไรนะครับเขาไม่เห็นเรานะเขาไม่รู้นะ เราก็แอบไปเลยนะครับเนี่ย เวลาเราเล่นพวกตัวล้วงอะนะครับหลักๆเลยเราต้องอย่าให้ฝั่งตรงข้ามเห็นตัวเรานะจังหวะนี้ไอ้นี่มันลองของเอ้ย ไม่โดนแม่งสตาร์กูไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหนไม่ถึงนะครับโอเคแล้วตอนนี้เพื่อนกูกำลังบ่นเซฟิล่านะครับ คือเซฟิล่ามันอย่างที่ผมบอกครับทุกคนมันไม่มี damage นะครับมันช่วยเหลือทีมอะไรไม่ได้นะ คือปล่อยปลามากัดเหรอ มันจะตายไหมล่ะเพื่อน <laughs> โอเคแต่มันก็ ผมมองถึง late game มันเล่นยากอยู่แล้วนะครับตอนนี้ น่าจะยากนะครับต้องหวังพึ่งมาหลอดโดดสวยๆอะแค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็ต้องเข้าจังหวะหลังนะ โอเคได้ปะเอ้ยไม่ตายว่ะอลิสโอเคไล่เลย โอเคน่าจะได้นะครับนี่แตกหนึ่ง ไปไหนจ้านาคอส มันเร็วนะครับ อย่าไปตามมันนะ ตัวเราก็สู้นาคอสได้นะครับแต่มันเป็นจังหวะนะถ้าเราแบบ burst ชุดเดียวมันก็ไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าแบบว่าเขาเปิดเราก่อนเราก็ตายนะอยู่ที่ว่าใครเปิดใครก่อนนะครับ โอเคได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับ เฮ้ยในหลบแบบดิจิตอล หลบ stun นะแต่โดนระเบิดอยู่ดีนะครับ โอเคครับก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะ timing เรานะครับ พวก object อะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปปล่อยให้เสียนะ ก็หลักๆเลยสำหรับการเล่น Quillen ในสไตล์ของผมนะครับผมก็ จะแบบว่า แอบอ้อม รอล้วงจังหวะ2นะครับผมจะไม่เข้าไปเปิดหรือว่าจะไม่โผล่ตัวให้ฝั่งตรงข้ามเห็นนะเราพยายามหาเหลี่ยมหามุมแอบตลอดเวลานะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดนะเพื่อนจะว่าไงช่างมันนะครับถ้าเราเล่นเป็นเดี๋ยวจังหวะนี้ นี่กูใส่เอ้ย แตกอยู่โอเค เกือบตายนะครับแต่ว่านาคอสนี่ไงกูกะแล้ว โอ้กูแตกโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตายไปโอเคครับ <laughs> เอาแล้วไงสกอร์เริ่มโดนแล้วไงครับ ก็ผมเล่น Quillen ก็จะแบบนี้ทุกตานะครับทุกคน <laughs> จะโดนอย่างนี้ตลอดนะครับแบบผมสกอร์มันจะมาอยู่ที่ผมไงมันจะมากองนะครับ เพราะเราแบบรอล้วงไงแล้วเพื่อนเราตายหมดเราก็รอจังหวะฆ่าไงจังหวะเนี้ยเข้านะครับแอบอ้อมรอล้วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วกูใส่หนึ่งโอเคแตกหนึ่งแตกสองไปไหนเอ๊มีฟิกข้ามคืนเหรอ มาดิมึงอีกตัวปะ ไม่เอานะครับไม่เอานะครับไม่เล่นนะ โอเคครับ ส่วนเกมนี้ผมก็จะออกเป็น Broken Spear นะครับเป็นเจาะเกาะฟ้านะทุกคน คือผมจะเคยพูดคลิปก่อนๆนะครับเวลาเล่น Quillen นะถ้าเราเจอตัวที่ออกของ ไม่ได้นะครับโอเคกูพูดไม่จบนะวันนี้รอช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้ยไม่น่าจะได้มาเลยโอ้โหแม่งยังมีโดดนะครับถอยเลย โอเคเฮ้ยเซฟิล่ามันก็แรงอยู่นะพูดเป็นเล่น <laughs> ก็ต่อนะครับ Quillen นะครับถ้าเราเจอตัวแท้งสัก2ตัวขึ้นไปนะครับแบบออกของแบบ กันกายภาพมาอะไรเงี้ยเราออกขึ้นมุรามาสะเลยนะครับสมมุติว่า ฝั่งตรงข้ามเล่น offlane เป็นลิกเตอร์นะครับออกของแบบ แท้งมาเลยนะแล้วก็มี ซีเนียลเป็น support เขาอะไรเงี้ยครับเราก็ออกของแบบ มุรามาสะได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปออกไอเจาะฟ้านะ เรามาไว้ล้วงแท้งนะครับ ล้วงได้หมดทุกตัว มาเลยแตกไปเฮ้ยเล่นเปล่าเล่นเปล่าน้องโอเคไม่เล่นนะผมก็ไม่เล่นเหมือนกันครับเอา dark ดีกว่านะ ก็ คือที่ผมบอกว่าล้วงได้ทุกตัวเนี่ยคือจังหวะเราเข้าจังหวะ2อยู่แล้วนะครับเราไม่ไปเกาใคร1-1แบบตอนจังหวะแรกเฮ้ยโดนลานไหม โอเคได้อยู่เพื่อนสวย ถอยได้ปะไปฟาร์มก่อนครับถอย ไม่ เพื่อนไม่มี ulti นะครับเราก็จะไม่เล่นนะ ถ้าเขาไหวก็คือไหวนะครับไม่ไหวเราก็เราไปช่วยอะไรไม่ได้นะครับคือผมไม่มั่นใจมาหลอดนะผมไม่มั่นใจเซฟิล่าเว้ย คือ damage เซฟิล่ามันไม่สุดอะครับ มันเป็น damage ตอด poke อะไรเงี้ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ผมก็เลยไม่อยากเล่นนะครับ ถึงมาหลอดเขาจะแรงเขาจะโดดโดนหลายตัวก็จริงแต่ผมไม่มี ulti หรือ skill ที่สามารถเข้า fight ได้ง่ายๆนะเราก็จะไม่เล่นนะครับพยายามมองเกมไปเลยนะ ถ้าเรารู้ว่าไม่ไหวเราก็ไม่เล่นนะครับ แต่จังหวะนี้ยังไงดีมีคนประกันไหมมาแล้ว มันมาพร้อมกับเปิดตาไง อย่าทำผมอย่าทำผมเพื่อน อย่าทำผม อย่าทำผมโอเคผมรอดนะ เอาเฮ้ยเพื่อนแล้วเพื่อนเล่นไอ้สองตัวนี้เล่นโอเคครับ คือมันก็ไม่ควรเล่นไง จังหวะอย่างนี้มันก็ไม่ควรเล่นไงครับ โอเคนะ กดยอมแพ้ไปดิ กดไปดิ มีอะไรป่ะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่หวังชนะอยู่แล้วนะดูทรงก็รู้แล้วเนี่ย เพราะมันอย่างที่ผมบอกครับ late game มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เซฟิล่ามันจะไปกันบ้านยังไงเนี่ยถ้าโดนโถมแบบนี้มันกันบ้านยังไงมีโจ๊กเกอร์ตัวเดียวที่กันบ้านได้นะครับ ระยะไกลนะหมายถึงระยะไกล โอเคครับเราก็รอไปนะ ไม่ต้องรีบนะครับ อย่างนี้ผมบอกเลยนะรอล้วงนะครับจังหวะ2เป็นไม่ได้ก็ ไม่ต้องเปิดนะครับ พยายามอย่าให้ฝั่งตรงข้ามเห็นตัวเราก็พอนะ ถ้าเราเล่นตัวลวงแล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่เห็นเราเขาก็จะกลัวนะครับ ยิ่งเราเกิดยิ่งเราฆ่าเยอะอะไรเงี้ยยิ่งเราไหลตลอดเลยเงี้ยฝั่งตรงข้ามเขาจะระแวงแล้วนะครับ เราพยายามแบบอย่างอาริสออกเปิดตามาเงี้ยเรารอเขาเปิดตาไปก่อนก็ได้ค่อยเล่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นก่อนเลยนะ นี่ครับเราก็พยายามหามุมหาเหลี่ยมฝาไว้มาเลย ไปเอ้ยติคือแล้วไงล่ะนาคอสโอเคแตกไปนะครับ เฮ้ยได้ป่ะเพื่อน ยังไงดี มาหลอดไม่เดินเลยเพื่อนถ้ามาหลอดเดินเปิดเมื่อกี้น่าจะไหวนะครับเห็นอลิสเลือดครึ่งหลอดนะเดี๋ยวผมดักรอตัวมานะครับ แต่ลิเลียเลือดเต็มนะ ลิเลียเลือดเต็มเลยว่ะ ยากนะ โอเคโอ้โหเลือดเต็ม2ตัวนะครับ เฮ้ยโอ้โหโอเคโอเคถอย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 เสียฟิกไปแล้วนะครับมันเห็นผมด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป เคลียร์ wave แล้วกันนะครับเคลียร์เลนนะครับ โอเคครับฟาร์มไปนะ ผมคิดอยู่ว่าจะออกตายเกิดหรือดาบแดงดีเอ้า เอาทีมกูตายหมดไง ชิปหายละ <laughs> นี่แหละครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมรู้เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะมันจะเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้นะ <laughs> ก็พอเหลือตัวผมหรือมาหลอดอะไรเงี้ยมันจะกันบ้านไม่ได้แล้วนะครับหรือ มีเซฟิล่ามันก็กันไม่ได้เอาจริงๆอะ ได้แค่ยื้อครับไอ้จังหวะนี้ มาเลยโอเคแตกหนึ่ง ไปครับ มาเลยแตกสองเฮ้ยไม่ไงน้องชายมาเลยมาเลยเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวดูดเลือดใหญ่ชัวร์ นั่น มีดูดเลือดใหญ่นะครับแล้วก็กำลังออก Shield of the Lost ด้วยนะเอาจริงๆครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้หวังชนะอยู่แล้วนะดูทรงเกมอ่ะมันได้เปรียบต้นเกมจริงครับแต่ late game มันเล่นยากนะเฮ้ยเพื่อนไม่เล่นหรอ โอ้โหชิบหายแล้ว แพ้นะครับอย่างนี้นะครับ รู้เลยนะครับไม่รอดนะครับ คือมาหลอดเขาไม่โดดเปิดไงผมคิดว่ามาหลอดเขาจะโดดเปิดไงเมื่อกี้ โอเคครับหรือว่ากูตายแล้วกูโทษเพื่อน <laughs> โอเคกดยอมแพ้ไปเลยนะครับผมก็ ไปกันเถอะครับ คือมันไม่กล้าเล่นเกิน โอเคครับพิมพ์บอกเขาไปเลยนะคือถ้าเมื่อกี้เขาโดดเปิดผมเล่นนะครับผมว่าจังหวะได้สวยนะเพราะว่าอลิสน่าจะครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้ ผมก็วิ่งเข้าไปเพราะคิดว่ามาหลอดจะโดดไงแต่มาหลอดไม่โดดนะครับ ผมก็เลยซวยเลยนะโอเคไม่เป็นไรนะ สงสัยจะตายแล้วโทษเพื่อนแหละ แม่ง toxic กว่าเนี่ยดูเซบิล่า เนี่ยครับมันทำอะไรไม่ได้ครับทุกคน คือเอามาช่วยตัวเองอ่ะทุกคนเข้าใจปะ <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่น Quillen นะครับผม คือแพ้ก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ทุกคนคือผมเล่นชิวๆนะครับตอนนี้เล่นไปกินไปนะ อย่างน้อยผมก็มาเล่นแบบเดินเกมให้ดูนะครับสอนเป็นแนวทางนะครับว่าควรเล่นยังไงเล่นแบบไหนนะครับคือถ้าเราเล่นอย่างที่ผมบอกนะ เล่นรอล้วงแอบเดินอ้อมอะไรเงี้ยครับ พยายามอย่าให้ฝั่งตรงข้ามเห็นตัวเรานะถ้าเขาเห็นตัวเราเราจะเล่นยากนะครับตัวล้วงทุกตัวเลยไม่จำเป็นต้องเป็น Quillen นะแต่ว่าด้วยที่ว่าตัว Quillen อ่ะมันเป็นตัวที่มี mobility ในการวิ่งแบบว่าหายตัวไปไงฝั่งตรงข้ามมันไม่เห็นเราอยู่แล้วนะครับเราได้เปรียบเรื่องการเข้า fight อยู่แล้วนะสำหรับ ตัวล้วงตัวละครเรานะครับก็เหมือนเราวิ่งไปฝั่งตรงข้ามไม่เห็นเรานะครับ เราก็สามารถแบบเล่นได้ง่ายกว่าตัวอื่นๆนะแต่ว่า ไอความเล่นง่ายนั้นมันก็มาพร้อมกับความเล่นยากตรงที่ว่าเราก็ต้องฆ่าให้ได้ต้องล้วงให้ได้ถ้าเราล้วงไม่ได้เราก็ตายนะครับก็จะประมาณนี้นะพยายามเล่นตามที่ผมบอกเลยนะครับขอบคุณมากครับ